สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินงานทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ณ หมู่ที่ 5 บ้านกุดกุ่มใหญ่ ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนาสุวรรณมาจูผู้ใหญ่บ้านหมู่5กุดกุ่มใหญ่ ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ได้ทำกิจกรรมนี้มีผลผู้คนรักกัน ก็มีผัก มีใบ โหระพา ใบกะเพรา มี อันนี้บ้านผมเขาเรียกว่าแคลครับ จะทำตั้งแต่เดือนเมษายนครับ ก็แต่ก่อนมันฝนไม่เยอะมันก็ดูสวยดีมันก็กินได้ครับตอนนี้มันฝนเยอะ ทำให้ มันน้ำมันเยอะเลยรากมันไม่เดินไม่ ปลูกหลายชนิดอยู่มีผักบุ้งต้นหอมแล้วก็ตะข่าตะไคร้ ตะไคร้ก็ยังชาวบ้านก็มาทำกับข้าวให้พระตอนเพลทำ อาหารเพล ก็เก็บผักตรงสวนนี้ แล้วก็ที่เหลือที่มันเหลือเยอะก็ชาวบ้านก็เก็บไปกินครับ
โอ้ผู้ใหญ่มีการดูแลรักษายังไงบ้างคะสถานที่นี้
มาก็เปลี่ยนกันมาดูใครเข้าวัดก็ตอนช่วงเช้าก็มารดน้ำช่วงตอนนั้นนะ
โอ้
แล้วก็ได้เอาหญ้าครับ แล้วก็ตัวมันหมดแล้วนี่หว่ารอบสองแล้วผมก็รอบสองรอบแรกหมดแล้ว
โอ้แสดงว่าผักยังสวยอยู่เลยนะคะนี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดี มีผักไว้กิน มีอะไรจะบอกทางสำนักงานพัฒนาชุมชนไหมคะ
ก็ขอขอบคุณทางพนักงานพัฒนาชุมชนที่ให้ความอนุเคราะห์ นำ ผัก สวนครัวมาให้ชาวบ้านได้ปลูกและ เหลือ แบ่งกันไปกินไปใช้ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราได้ทำทางนี้มีผลผู้คนรักกันก็จะเป็น สวนผักที่สามารถแบ่งปันทำให้ชาวบ้านมีอยู่มีกินอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ดีครับ ไอ้ผักหรือ อะไร ที่ไปทำอาหารนะครับ
ต้องสร้างความมั่นคงมั่งคั่งทางอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ บ้านกุดกุ่มใหญ่หมู่5นะคะ วันนี้ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์พามาชมขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ